อินทรียปัจจโย ชานะปัจจโย มาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิตังเฮวะ
ขอขอบคุณนะครับสมาคมนักจัดรายการจากจังหวัดจันทบุรีที่นำพวงหรีดมาเคารพศพ ชมรมผู้กำกับนักศึกษา วิชาทหาร นะ และนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดจันทบุรีครับ โรงเรียน ตกพงวิทยาคารครอบครัวทรงธรรม ชมรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจังหวัดปทุมธานี ท่านนายกสมบูรณ์จริตงามนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว นะแล้วก็อีกหลายๆท่านนะที่นำพวงหรีดมาเคารพศพนะครับ ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับ อ่า นะ วางดอกไม้จันทน์นะครับต่อไป บรรดาลูกๆครับลูกๆนะได้วางดอกไม้จันทน์กันครับลูกหลาน ครับเรียนเชิญครับลูกหลาน ของคุณพ่อประทวน ทรงธรรมนะครับได้วางดอกไม้จันทน์ นะฮะช่วงนี้อสม นะก็นำแอลกอฮอล์นะครับมาล้างมือนะฉีดล้างมือครับก็ต้องขอบคุณ นะอสมโสภาขาวขับนะฮะกับทีมงานอสมตำบลวันยาวนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ นะจนงานประชุมเพลิงในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับนะก็ด้วย ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็บรรดา เพื่อนบ้านนะฮะพี่ๆน้องๆนะจากหน่วยงานต่างๆนะที่เดินทางมานะครับร่วมงานประชุมเพลิง นะในวันนี้นะครับ รวมทั้ง นะเพื่อนๆลูกๆของ ผู้วายชน นะ ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะทาง ครับอีกสักครู่หนึ่งทางสัปเหร่อนะครับก็จะนำ นะครับเรียนเชิญผู้ที่ทำหน้าที่ ในการช่วยในการ เอาสำหรับผู้ที่จะถือรูปถือตะเกียงและถือธูปนะครับ ทางเจ้าภาพก็จับ ใครเป็นผู้ถือนะครับ เข้าประจำที่เลยครับเข้าประจำที่นะ เดินตาม
สำหรับนะ
ครับเดินแล้วเดินแล้วครับ แย่ง
แย่งอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ท่านใดจะขึ้นมาดูเป็นครั้งสุดท้ายก็เชิญนะครับสำหรับหลานๆเนาะลูกๆหลานๆต่อไปก็คงไม่ได้เห็นหน้า นี่คือครั้งสุดท้ายนะครับเชิญ เหมือนเดิมอยู่สภาพในสภาพนั้นเพราะเรา เรา อยู่ห้อง เป็น โรงเย็นนะครับเพราะฉะนั้น
โรงเย็น
ก็เหมือนเดิมครับวันแรกเราเข้ายังไงก็อย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ นะครับเชิญ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านใหม่ของพ่อเนี่ย สามสี่ศูนย์นะครับบ้านเลขที่ใหม่ เรียนเชิญครับ สามสี่ศูนย์
แล้วก็
อ่ะครับ
กราบขอบพระคุณเนาะ ทุกท่านนะครับที่มาส่งถึงที่
ในฐานะที่ นะครับเป็นบุตรชายคนโตนะครับของ สมชายทรงธรรมนะครับพิทักษ์ทรงธรรมดาวกรทรงธรรมนะครับปานทองทางเจริญนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับรวมทั้งคุณแม่ผมด้วยขอบคุณ นะครับในนามของญาติพี่น้องด้วยนะครับทรงธรรมที่ท่านสละเวลามีค่ามาร่วมในพิธีฌาปนกิจคุณพ่อประทวนทรงธรรมในครั้งนี้ นะครับขอให้ดวงวิญญาณของพ่อไปสู่สุคติหรือสัมปรายภพ นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงของครอบครัวทรงธรรมครับ ชีวิตคนเราก็เท่านี้นะฮะ เวลาที่มีชีวิตอยู่ของมันครับผมขอบคุณครับ
ขึ้นมาด้านบนได้ครับ
นัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกา กาตัญชเลอนะทิวลังอายาตตาสันทิตาตตาเปสุธัมมังอนุกรรมปิมังประชะตัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยา
นี่คุณแม่ ครับสำหรับการประชุมเพลิงนะครับคุณพ่อประทวนหรือเอียนทรงธรรม อายุ แปดสิบสาม ปีนะครับณศาลา เมนวัดซึ้งล่าง ตำบลบรรยาอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพตั้งมาเป็นกุศลศพมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเวลา ห้า คืนครับ วันนี้วันพุธ ที่ หก เมษายน ซึ่งเป็นวันประชุมเพลิงนะครับ ครับวันนี้กับผมเรือตรีวิสัยพินทันทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบรรยาเป็นพิธีกร ในงานประชุมเพลิง คุณพ่อประทวนหรือเอียนทรงธรรมนะครับก็ต้อง ขอจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ขอพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ นี่ซึ่งเป็นภรรยานะของคุณพ่อประทวนหรือเอียนทรงธรรมนะครับ อายุ แปดสิบ ปี
ปฏิปันนโกปะเรติโตอะระหะอะระ